สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า มาเจอกัน ตอนกี่ทุ่ม สองทุ่มกว่าๆทุกคน นี่ค่ะ เราสั่งอะไรมาวันนี้ แม่สั่งอะไรมา พิซซ่า มาดูกัน อุ้ยดูดิ นี่ค่ะ ทุกคนจะเห็นไหมอ่ะ นะ นี่ สามสาม สามถาด อันนี้น่าจะเป็นฮาวายเอียนค่ะฮาวายเอียน แล้วก็อันนี้สุพรีม อันนี้ชีสล้วน จะลองกินตัวนี้นะ ลองกินชีสล้วนดูจ้ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ทุกคน ไม่มันบางอ่ะ กินไงอ่ะ เห็นไหมอ่ะ อืม ชีสล้วน ชีสล้วน อ่า เอานี่ดันขึ้นเนาะ มีอะไรที่เราจะดันได้ตัวนี้ นี่ เห็นไหม ความพยายามที่จะดันให้ทุกคนเห็น เห็นไหมทุกคน เห็นบอ เห็นบอ เนี่ย อันนี้หน้าชีสล้วนลองชิมดู ดูทุกคน ยืดไหม ยืด อืม ไม่จิ้มก็อร่อย อร่อย ชีสล้วน อันนี้ หน้าชีสล้วน อันนี้หน้าหน้า สุพรีม อันนี้ฮาวายเอียน เอามาให้ด้วยชนะแต่แม่กินไม่หมดนะทุกอัน ไม่ได้กินแบบ ทั้งสามอันหมดเลยนะ ก็คือ อ่า หน้าสุหน้าฮาวายเอียนกับสุพรีมเนี่ย ให้น้องกับพ่อให้เขาตกลงเองว่าเขาจะเลือกเอาอันไหนกัน แต่แม่ขอชิมตัวนี้ ให้ทุกคนดูนะ ดูดู ยืดไหม ไม่อ้วนอยู่ไหวทุกคน เดี๋ยวค่อยลดเนาะ อุ้ย อืม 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 อันนี้สั่งถาดเล็กมาค่ะทุกคน ถาดเล็กก็จะมาสี่ชิ้น อืม อืม เดี๋ยวค่อยลด เนาะ อืม อืม แซง ก็อร่อยอยู่นะ แซ่บอยู่ อุ้ย ทุกคน มันสิคว่ำ แม่ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องนะวันเนี้ยขี้เกียจยังไงไม่รู้ก็เลย อย่าซูนมันเนาะ ยังร้อนๆอยู่เขาเพิ่งมาส่ง เขาเพิ่งมาส่งแม่ก็นี่เลยอัดคลิปเลยนะ กินไปเถอะเนาะทุกคน เดี๋ยวค่อยลด อืม
รู้แล้ว
มีคนบอกว่า
กลิ่นหอมขนาดนี้รู้แล้ว
ถามไหม รอแป๊บนึงนะ ซื้อไว้ให้อยู่
อ๋อ
แบ่งให้คนละอันกับพ่อ โอเค
โอเค
จ้าไปกินน้ำมาไปเอาน้ำให้แม่กันด้วย
ว่าอะไรกินอะไรหอมๆใช่มันเข้าห้องอ่ะแล้วก็พอสักพักมันก็หาย
อุ้ยเข้าไปถึงห้องเลยเหรอ แม่ว่า ไม่ใช่แม่ว่าแม่จะอัดคลิปเสร็จแล้วแม่จะเรียกไง เขาบอกเขาได้กลิ่น ขอน้ำหน่อยจ้ะ เทมาให้แม่ด้วย
โอ้ยนี่ต้องเทแล้วมั้งเนี่ยเกือบจะล้นแล้วเนี่ย
เยอะไหม แป๊บนึงนะลูกนะ
จ้า
อืมขอบคุณค่ะ อืม มันมีหน้าฮาวายเอียนกับ สุพรีมหนูจะเอาอะไร อ่า รอแม่ก่อนนะเขายังรอมั้ง
จ้า
ไป
อืมกลิ่นหอมเข้าห้องทีเดียวเลย
วิจะกินหน้าฮาวายเอียนหรือสุพรีม
มันมีอะไรบ้าง
ฮาวายเอียนกับสุพรีม
เอาฮาวาเอียน
แบ่ง แบ่งกันกับพ่อคนละคนละถาด
เอาฮาวาเอียน
ฮาวายเอียนเหรอ
จ้ะ ชิมทั้งสองอันได้แหละ
อืม ไม่ได้หรอก ต้องเลือกเอายายของหนึ่งแล้วก็เก็บไว้พ่ออันหนึ่ง พ่อกลับมาสามทุ่มนะเว้ย สามทุ่มกว่าเลิกงานสามทุ่ม วันนี้เข้าเที่ยงเลิกสามทุ่ม
แล้วมากินหน้าอะไรอ่ะ
น่าชีส
หน้าชีส
เอาชิมไหม
ไหนชิมหน่อย
อ่าไม่ให้ชิม ได้กลิ่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ากลิ่นหอม
อ่ะชิม เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาใกล้ให้ให้เห็นให้พี่พี่แป๊ะแป๊ะอ่า
อืมน้องอร่อย
อ่ะ ค่ะคำสุดท้ายแล้วทุกคนไปแล้ว
อืม
เอาไปถ่ายช่วยหน่อย อืม
น้องแหวนทำไมจ๊ะ
ขอบคุณจ้ะ ถึงมันจะไม่ใช่เป็นพวก อ่า สิบเอ็ดสิบสองอะไรนี้ก็ อร่อยอยู่จ้ะ อืม เป็นพิซซ่า handmade เป็นแฟรนไชส์ อืม โอเคนะถาดเล็กก็ คนเดียวก็อยู่นะ เนี่ยอันนี้ฮาวายเอียนไม่ให้ดูใช่ อันนี้ สุพรีม
อยากใหญ่
อืมไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ฮาวายเอียนเนี่ยมีสับปะรดด้วย
เฮ้ยสับปะรดของหนูชอบ
นี่ อันนี้ฮาวายเอียน อันนี้สุพรีมสุพรีม ไปแล้วจ้ะทุกคน แวะมาทักทายตอนสองทุ่มกว่า ใครดูอยู่ ก็อย่าโกรธแม่นะ ไปหากิน ถ้าหากินได้ก็หากินหากินทันก็สั่งกินทันก็ทันนะลูกทุกคนนะ เพราะว่ามันอาจจะปิดเร็วเนาะช่วงนี้เนาะแม่ก็สั่งเฉียวเฉียมกันนะเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ ก็เลยอัดคลิปให้กินแบบร้อนๆแล้วจ้าเราเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า